เจริญพร อาตมาภาพพระสุพจน์ ฐานวโร อยู่ที่ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยลาดหลุมแก้ว อาตมากำลังออกเดินจงกรม พอฉันเสร็จแล้วไปบิณฑบาตกลับมาแล้วฉันเสร็จแล้วก็ ออกเดินจงกรมเพื่อจะย่อยอาหารเดินจงกรมก็จะ ภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆด้วยก็คือ มีทั้งสมถะและวิปัสสนาก็คือ วิปัสสนาก็คือการเดินนี่แหละเดินยืนนั่งเป็นวิปัสสนา มีสติอยู่กับการเดินยืนนั่งแล้วก็ ภาวนาก็คือ คำภาวนาเนี่ยก็คือตัวสมถะเพื่อที่จะไปดับสัญญา อันนี้ก็คือ การเดินจงกรมก็จะเกิดประโยชน์อย่างนี้ วันนี้ก็จะ มาพูดถึงเรื่องของ วิสุทธิมรรค วิสุทธิมรรคนี่ มีองค์ 7วิสุทธิมรรค ก็อาจจะไม่ค่อยได้แสดงแต่วันนี้ก็จะลองแสดงดูเพราะว่า ไม่ค่อยได้มีใครมาเรียนก็ไม่ค่อยได้แสดงอาจจะ ลืมไปบ้างต้องขออภัยหากว่าแสดง ไม่ค่อยคล่องแคล่วเท่าไหร่ วิสุทธิมรรค หมายความว่าจะมีเริ่มต้นก็เหมือนกับ ที่เคยแสดงมาเช่นก็ เรื่องศีลก็คือต้องปริสุทธิศีลสี่ ปริสุทธิศีลสี่ก็คือ การเลี้ยงชีพชอบ คือไม่ให้มันวิบัติ สี่อย่างก็เช่น ศีลไม่วิบัติ อาจาระไม่วิบัติ ทิฏฐิไม่วิบัติอาชีวะไม่วิบัตินั่นเองนั่นคือเรียกว่า ไม่ให้มันวิบัติสี่อย่างนี้ถึงเรียกว่าปริสุทธิศีลสี่ ถ้าได้ตรงนี้แล้วเนี่ย เขาจะเรียกว่า ได้ มรรคสามนั่นเองนี่คืออริยมรรคสาม เกี่ยวกับศีล ต่อมาก็จะ ไปเขาเรียกว่า จิตตสิกขาก็คือจิตตปริสุทธิ คือการฝึกจิตให้ได้ฌานจนหลุดพ้นเป็นจิตสมาธินี่เรียกว่า จิตตปริสุทธิ เป็นศีลเหมือนกัน เพราะการฝึกจิตเนี่ยก็คือถ้าจิต ยังไม่พ้นอวิชชาก็เรียกว่ายังเป็นสักกายทิฏฐิแต่ถ้าหากว่าฝึกจิต ตั้งแต่ ฌานที่1 2 3 4ที่เป็นรูปฌาน ฌานที่1 2 3 4ที่เป็นอรูปฌาน เรียกว่าพ้นจากภพ กามภพรูปภพอรูปภพ ก็เรียกว่า ปริสุทธิจิตตปริสุทธิ จิตตปริสุทธิ ทิฏฐิปริสุทธิก็หมายความว่าพ้นจาก ทิฏฐิที่เป็นพวก เรียกว่า สักกายทิฏฐินั่นเองก็คือ สามารถพ้นจาก นิวรณ์ห้าซึ่ง มีรูปขันธ์ด้วยแล้วก็มีเวทนาขันธ์ก็คือ ความ ลังเลสงสัยเนี่ยที่ รูปขันธ์ก็คือขันธ์เดียวที่เหลืออุเบกขาเนี่ย ก็มากระจัดด้วยอรูปฌานก็พ้นจาก อุเบกขาก็คือ พ้นจากสัญญาที่เป็นความ เป็นปฏิฆาสัญญาที่อยู่ใน เรียกว่า อากาสานัญจายตนะจนถึง นิโรธได้โดย การฝึก สมถะก็เลย กลายเป็นจิตติปริสุทธิ ที่ กลายก็คือทิฏฐินั่นแหละ ทิฏฐิหมายความว่าไม่ใช่ทิฏฐิของ อย่างพวกทิฏฐิวิบัติ ก็จะไม่เพราะนี่ปฏิบัติ เพราะว่ามันมีเรื่องขององค์ของ ศีลก็คือปริสุทธิศีลนี่ เป็นองค์ที่ ทำให้ ทิฏฐิปริสุทธิ ก็จะเกี่ยวกันกับการละสังโยชน์ได้ ก็คือ กังขาวิตนะ ปริสุทธินี่ก็คือ ไม่มีกังขาก็คือไม่มีความลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองเพราะว่ากังขารัตนปริสุทธิเนี่ยก็คือ วิตนะปริสุทธิก็คือ ไม่มีความลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง เพราะว่าล่วงพ้นจาก สมถะมา ถึง สัญญาเวทยิตานิโรธเนี่ยอย่างน้อยๆ ก็ละสังโยชน์เบื้องต่ำได้ห้าก็คือเป็นพระอนาคามีโดย ถึงสัญญาเวทยิตานิโรธนั่นเองก็คือ กังขา วิตนะปริสุทธินี่ก็คือการหลุดพ้นจาก สังโยชน์ห้านั่นเองก็คือมีสักกายทิฏฐิ วิจิตรจิตฉา ศีล ลัพพตปามาส ปฏิฆะ แล้วก็กามเนี่ยก็เรียกว่าสังโยชน์เบื้องต่ำห้า ก็เรียกว่าพ้นจากสังโยชน์เบื้องต่ำนั่นเอง ทีนี้ถ้าหากว่ายังมีอาสวะอยู่ ยังไม่เป็นพระอรหันต์เนี่ย ก็จะได้เป็นพระอนาคามีผลที่ได้ปฏิสัมภิทา ก็คือมีปัญญาเพราะว่ามีปัญญา เริ่มรู้ เรื่องของ วิปัสสนานั้นก็หมายว่าวิปัสสนาเกิดขึ้นแล้ว ก็คือ ก็เรียนเรื่องของ อานาปานสติบ้าง เพราะว่าจะต้องมาทำสังโยชน์เบื้องบนอีก5ตัวก็คือกาม ก็คือรูปราคะอรูปราคะ แล้วก็มานะอุทธัจจะ อวิชชาเนี่ย ก็จะต้องมาเรียนต่อเพราะว่า สมมติว่า พระองค์นั้นจบในเรื่องของสมถะเนี่ยองค์ฌานก็จะเสื่อมไป ทีนี้กายก็จะมี ราคะ รูปก็จะมีราคะ นามก็คือจิตเนี่ยก็ยังมีราคะเพราะว่าราคะพวกนี้ มันเป็นสังโยชน์เบื้องบน คือรูปก็ยังมีกาม นามก็ยังมีกามนั่นเองทีนี้ก็จะมากำจัดด้วยการ เรียนอานาปานสติบ้างกายคตาสติบ้าง ก็คือให้รู้ว่า ตัวตนเนี่ย มันเกิดจากอวิชชา มันยังมีอวิชชาห่อหุ้มอยู่ก็คือยังมี กามมาราคะต่างๆก็ยังมากมายนี่เขาก็จะต้อง มีการสำรวมอินทรีย์ พอสำรวมอินทรีย์จน สามารถละ จิตสงบลงได้บ้างก็เรียนสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ ก็จะเป็น มัคคาปฏิปทา เพราะว่า ก็จะเริ่มได้เห็นทางเพราะว่าเกิด วิปัสสนาคือปัญญาเนี่ยมัคคาปฏิปทาเนี่ยก็จะเกิด เริ่มเกิด มัคคาเกิดก่อนก็คือมรรคหนทาง มีองค์8เนี่ยก็คือเริ่มที่จะเดินตาม แต่ว่า ยัง มี พละห้าเนี่ยยังไม่สมบูรณ์เนี่ยก็จะต้องค่อยๆฝึกไป พอฝึกไปก็จะได้ ตรงนี้ก็จะได้สติชอบ แล้วก็มา สมประธานสี่นี่ได้ความเพียรชอบ จะไปเร็วนะเพราะว่าสอนพูดไปเยอะแล้วเรื่องพวกนี้แต่ว่าให้รู้ว่ามัคคาปฏิปทานี่ก็คือ เรียนตาม แนวโพธิธรรม37นั่นเองก็จะเกิดมรรคมาเรื่อย จนความเพียรชอบ สติชอบความเพียรชอบ มรรค6อย่างก็จะเกิดอย่างนี้ ต่อมาก็ได้อภิญญา6อภิญญา5ก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย อภิญญา6ก็คือจิตที่หลุดพ้นด้วยอาสวัคยญาณ ก็คือเป็นตัวที่4ก่อนหน้านั้นแล้ว อันนี้เขาเรียกว่า ได้ มัคคาปฏิปทาแล้วก็มัคคามัคคญาณก็คือเห็น ทางเดินเห็นทางประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ปฏิปทาก็คือความไม่เข้าไป ปฏิบัติในส่วนสุดสองข้างก็คือไม่ปฏิบัติตน ให้ลำบาก แล้วก็ไม่ ไปปฏิบัติแบบกามสุขาริกานุโยค หรือว่าอัตถกิลมถานุโยคนั่นเองก็คือไม่ปฏิบัติตนให้ ลำบากเกี่ยวกับการทรมานตนเอง แล้วก็ไม่ประพัวพัน เกี่ยวกับกามคุณห้าทั้งหลาย เรื่องของรูปรสกลิ่นเสียง อันนี้ก็เรียกว่า มัคคาปฏิปทาญาณทัศนะ ส่วน มัคคญาณทัศนะก็คือ ปัญญาหลุดพ้น ด้วย การรอบรู้ในเรื่องของปฏิสัมภิทาสี่ก็คือ อัตถปฏิสัมภิทา ธรรมปฏิสัมภิทา นิรุตติปฏิสัมภิทา แล้วก็ ไหวพริบปฏิภาณปฏิภาณปฏิสัม